สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสุดยอดวิธีการทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณเร็วขึ้นนะครับ รวมทุกอย่างเกือบทุกอย่างไว้ในนี้เลย มาดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องไปที่ดูก่อนว่าเราจะไม่ใช้โปรแกรมไหนครับไปที่ Control Panel นะครับ อันนี้เป็น Windows 8นะครับ Windows 7 ก็ทำได้ อันนี้เป็น 8.1 อ่ะ มาที่ Control Panel ทำไมเมาส์ผมมันตึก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 อยู่อย่างเนี้ย uninstall a โปรแกรมครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่เราไม่ใช้นะครับ อย่างเช่นโปรแกรมนี้Google Chrome เราก็กด uninstall ไปแต่ผมไม่เอานะครับ ผมเอา Google Chrome ไว้นะครับ อย่างเช่นใบดูหรือไปตูเนี่ย ก็ลบทิ้งได้เลย โดยการทำตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีแรกครับ วิธีที่สองครับ ไปที่ครับ My Computer ครับ Property ครับ Advanced Setting เอ้ย System Setting นี่ครับ จะเป็นอันนี้ กด Setting เลยครับ จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ให้เราเลือก Custom หรือ Adjust for Best Performance นะครับอ่านถูกด้วยไหมถ้าเป็น Custom นะครับ ผมให้เลือกนี่สี่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ครับห้าอย่างนะครับ แต่ใครที่อยากความเร็ว ต้องการความเร็วอย่างเดียว นี่เลยครับ แบบอันนี้ก็กดโอเคหรือ Apply ไปก็ได้ ก็อันนี้เป็นวิธีที่สองเสร็จแล้วครับ วิธีที่สามครับ ไปที่ My Computer เหมือนเดิมครับ Property มาที่ Action Center ครับ ล่างซ้ายเนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นข้างบนครับ หาคำที่ว่า Change User Account Control Setting นี่จะได้หน้านี้มาครับ เราก็เลือกให้มันล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคไปจะทำให้เร็วขึ้นเหมือนกัน เสร็จแล้วครับอย่างที่สามอย่างที่สี่ครับเราจะต้องเกี่ยวกับ background นะครับของเรา desktop นะ background เนี่ยเอาให้เป็นสีพื้นๆอย่างเช่นของผมสีดำแนะนำนะครับ ใครที่อยากให้ความเร็วจริงๆก็สีดำเพราะไม่ต้องทำอะไรมากสีดำมันนั่นแหละนะครับ นี่ครับ desktop background ก็ให้มันเป็นสีดำนะ solid color นะครับแล้วให้เป็นสีดำ save change ไปเลย ต่อมาครับ เปลี่ยนเป็น color อีกครับ ก็ให้เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ให้เข้มแบบสุดๆเลยนะครับ ยิ่งเข้มยิ่งประหยัดพลังงานครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ช่างแม่งครับ ที่ 4 มั้ง แล้วก็นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเมาส์นี่เมาส์ที่ผมเลื่อนเลื่อนอยู่เนี่ย นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบปกตินะครับ โดยการไปที่เดี๋ยวผมลองดูผมจำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวด้วยหรือเปล่าครับ เมาส์ นี่แฮะ เลือก none ดีไหม โอเคก็จะได้แล้วครับ สำหรับวิธีที่ 5 มันน่าจะเกี่ยวด้วยครับ ก็ทำไปเถอะ มันไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็ทำไปนะครับ เสร็จแล้วครับวิธีที่ 5 ครับ มาถึงวิธีที่ 6 นะครับ Windows 7 กับ Windows 8 ขึ้นไปนะจะต่างกันนะครับ Windows 7 ก็จะเป็น กดที่ Setting ครับ เอ้ย Start Up Start เนี่ย แล้วก็พิมพ์เลยของผมจะอยู่ข้างนี้เป็น Search ตรงนี้ครับ เขียนพิมพ์ว่า MSCONSIG ISG นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมของผมไม่ขึ้นล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยว นี่ครับ อันนี้ติ๊กไป กดไปเลย ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ไปที่บูทครับ มาที่ timeout นะครับ ให้เป็น 5 นะครับ บางคนจะเป็น 30 หรือ 50 เอาแค่ 5 เท่านั้นครับ ต่อมาที่ make all boot setting permanent ก็เป็นอันนี้ permanent อะไรไม่รู้ ติ๊กไปแล้วก็ advanced option ครับ อันนี้ให้ตันเลยนะครับ ของผมตันที่เลข 4 ก็คลิกไปนะครับ ต่อมาครับ service ครับ หรือ service อะไรไม่รู้ นี่ครับ security center ครับ ให้ติ๊กออกไปครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เขาจะให้เราบูต เครื่อง แต่เราไม่บูตครับ แล้วแต่นะครับ ใครจะบูตเพราะ ก็บูตไปเลยนะครับ แต่ผมยังไม่บูตเพราะผมอัดคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ restart ไปเลยก็ได้นะครับ ผมไม่ restart ก่อน โอเคครับสำหรับวิธีที่ 6 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่วิธีต่อไปเลยนะครับ วิธีที่ 7นะให้พิมพ์ตามผมนะครับ เหมือนเดิม ผมก็จำไม่ได้นะ D นี่ไง N I A แบบนี้เปล่า N T Defragment นะครับ ก็นี่ครับ มีอยู่อันนี้อันเดียว คลิก คลิก เอา ก็จะขึ้นมาหน้านี้ สำหรับใครครับที่มีตัว CC Cleaner อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้อันนั้นไปแต่ผมใช้อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับผมจะมีอยู่3ไดรฟ์ก็ ไดรฟ์ C ก่อนครับ นี่ครับ ทำการสแกนเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันต่อไปด้วยนะครับ ทำทั้งหมดที่เรามี ทุกไดรฟ์เลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ Change setting Weekly Online Station ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีที่ 7 หรือ 8 ไม่รู้จำไม่ได้ ไปละ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับครับ ที่จะทำให้โปรแกรมที่คุณเนี่ยชอบ คุณอยากจะใช้มันให้เต็มประสิทธิภาพ เราก็คุณมาทำตามผมกันเลยนะครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับ นี่ของบางคนจะอยู่ข้างล่าง กดที่ Task Manager นี่ครับ Detail หรือของบางคนเปิดมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็กดนี่ more detail ก็ไปตรงนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็เลือกสักหนึ่งโปรแกรมนะครับ ผมเลือกเป็นนี่ครับ Game Scanner นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น High บางคนเนี่ยจะเป็น normal อยู่ก็เปลี่ยนเป็น High นะครับ แต่เมื่อเราบูตเครื่องใหม่เนี่ยก็มันจะอยู่ที่ normal เหมือนเดิม เราต้องขยันมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเจ้าตัว พูดภาษาเลยเหรอ ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ and subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้เย้เย้